ฮัลโหล สวัสดีจ้า Bonjour bonjour พร้อมแล้วนะคะ สำหรับวาเลนไทน์ สบายดีพี่น้อง วันวาเลนไทน์คือพรุ่งนี้แล้วใช่ไหมคะ เฮ็ดหยังกินน้อบัดนี้พี่น้อง อาหารแบบว่าอันน่ะ กินแล้วอันน่ะเพิ่มพูนความรัก <laughs> กินแล้วนี่ฮักกันปาดกัน เขาเอิ้นหยัง ตราบชั่วนิรันดรพุ้นนะพี่น้องเอ๋ยนะคะ วันนี้แม่ใหญ่ดาจะมาแจกสูตรขนมชั้นนะคะ ขนมชั้นนี่มีกันให้เลือกหลายสูตรพี่น้อง แต่ว่าสูตรแม่ใหญ่ดานี่บ่คือของอันคนอื่นเขาเด้จ้า เพราะว่าเป็นสูตรเงินล้าน <laughs> ฝอยอีกแล้ว ฝอยอีกแล้ว เราต้องการแป้งข้าวเจ้านะคะ 400 กรัม แล้วก็แป้งมัน 200 กรัมนะคะ หรือว่าจะเอาครึ่งต่อครึ่งก็ได้ คือทั้งหมดคือมีแป้ง 600 กรัมนะคะ จะแบ่งเป็นครึ่งต่อครึ่งก็ได้ หรือว่าใครที่ชอบแบบเหนียวมากๆ ก็จะใส่แป้งมันมากกว่าแป้งข้าวเจ้านะคะ นะ ส่วนดานะชอบให้มันเป็นออกให้แป้งข้าวเจ้ามากกว่าแป้งมันจ้ะ ก็เลยใส่ 400 กรัมแป้งข้าวเจ้า แล้วก็แป้งมัน 200 นะคะ เสร็จแล้วทำไงคะ เอาแบบง่ายๆ ง่ายๆ พี่น้อง บ่ต้องหาถ้วยตวงยาก ใช้กระป๋องกะทิมะพร้าวนี่นะ 400 ml สองกระป๋องเนาะจ้ะ เฮากะเทอันน่ะกะทิลงไปในหม้อนะคะ สองกระป๋องก็คือ 800 ml นะคะ นี่เลยจ้ะ เทลงไปนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่น้ำเปล่านะคะ หนึ่งกระป๋อง นี่คือน้ำเปล่านะคะ น้ำเปล่าใส่กระป๋องมะพร้าวนั่นเลยจ้ะ ไม่ต้องหาถ้วยตวงยากพี่น้อง <laughs> เสร็จแล้วก็น้ำตาลหนึ่งกระป๋อง ก็กระป๋องมะพร้าวกะทินี่เลยจ้ะ กระป๋องกะทินี่เลยจ้ะ ใส่ลงไปนะคะ นี่เห็นไหมคะ อุปกรณ์ก็คือมีกระป๋องกะทิ แล้วก็ใส่เกลือ 1 ช้อนชานะคะ ระวังนะคะ ช้อนต้องดูอย่าให้มันใหญ่เกินไปเด้อ มันจะเค็มเด้อพี่น้อง เสร็จแล้วเราก็เอาขึ้นตั้งไฟพี่น้อง เอาขึ้นไปตั้งไฟแล้วก็กวนนิดๆ ให้น้ำตาลละลายจ้ะ ให้น้ำตาลละลายดีแล้วมันก็แปลว่ามีกะทิ มีน้ำตาล แล้วก็มีเกลือเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะเนาะ เห็นไหมคะ ถึงขั้นนี้แล้วยังง่ายแม่นบ่ อันนี้เตรียมผ้าขาวบางไว้เฮ็ดหยัง เอาไว้เช็ดฝาหม้อ ฝาลังถึงนะพี่น้อง นะคะ เสร็จแล้วเฮากวนเรียบร้อยแล้วก็กะว่าน้ำตาลละลายเรียบร้อยนะคะ น้ำตาลละลายแล้วก็อันน่ะ กะทิมันก็จะเป็นประมาณไม่ร้อนมาก พอแต่อุ่นๆเนาะจ้ะ พอแต่อุ่นๆน่ะ เฮายกลงพักนิดนึง เสร็จแล้วเฮาก็จะเอามาคั้นกับแป้งพี่น้อง เห็นไหมคะ มันเป็นกะทิยังอุ่นๆนะจ๊ะ นี่กะทิที่มีน้ำตาลมีเกลือเรียบร้อยนะคะ แล้วเฮาก็จะคน จะคั้นแป้งพี่น้อง แป้งสองอย่าง มีแป้งข้าวเจ้ากับแป้งมันสำปะหลังเนาะจ้ะ เสร็จแล้วเฮาก็ค่อยผสมไปทีละเล็กละเล็ก เพราะว่ากะทิหั่นมันมีความ มันคล้ายๆน้ำอุ่นละเนาะจ้ะ น้ำอุ่นละ เฮาก็จะมาคั้นแป้ง คั้นเพื่อหยัง ดาคิดว่าคั้นเพื่อให้มันเหนียวนุ่มบ่ เพราะว่าน้าสาวหั่นตอนเพิ่นสอนสูตรมา เพิ่นก็บ่ได้บอกว่ามันคั้นเพื่อหยัง <laughs> นะคะ น้าของดานี่ โอ้โห ขายขนมนี่ ได้เงินมา อุ้ย เยอะแยะเลยจ้ะ ขายจนเป็นขึ้นชื่อลือนามแล้วเนาะจ้ะเนาะ ยังไงยังไงเสียสูตรนี้ก็ไม่อายใครเด้อพี่น้องเด้อ สู้ได้เลยจ้ะ เราก็คั้นนะคะ ประมาณสัก 5 นาที 3 4 5 นาทีนี่แหละจ้ะ นี่ก็คั้นคือเฮาคั้นเส้นข้าวเปียก <laughs> คล้ายๆเฮาคั้นเส้นก๋วยจั๊บญวนนะจ๊ะ นั่นแหละจ้ะ ก็คั้นนิดๆหน่อยๆนะคะ นี่เลยจ้ะ นี่เห็นไหมคะ มีน้ำกะทิมาใส่ละค่ะ เฮาก็คั้นไปนิดนึง นี่ คั้นแป้งสบายๆนะคะ เสร็จแล้วก็เฮาก็เอาส่วนกะทิที่เหลือลงไปให้หมดเลย ลงไปให้หมดเลยนะคะ นี่เลยจ้ะ นี่นะคะ แล้วเฮาก็จิกวนบัดนี้ กวนอันใส่ตะกร้อนี่กวน กวนให้มันน่ะ ให้มันแป้งมันละลายออกมาใส่ในกะทิ ให้มันเป็นเนื้อเดียวกันกับกะทินะคะ นี่จะกวนไปนะคะ เห็นไหมคะ วันนี้เราจะทำเป็นสีแดงรูปหัวใจเนาะจ้ะ เพราะว่าเป็นวาเลนไทน์ เฮาสิเฮ็ดเป็นให้มันมีสัญลักษณ์ของความรัก เนี่ย อุ้ย แม่ใหญ่ดานี่ วันวาเลนไทน์นี่ให้ความสำคัญมากนะคะ เพราะว่านั่นแหละ นั่นแหละจ้ะ มันแบบ มันโรแมนติกพี่น้อง มันโรแมนติกนะคะ นี่ เสร็จแล้วเฮากวนได้ประมาณนี้แล้วเป็นยังไงคะ ยังไม่เสร็จพี่น้อง เฮาต้องเอาไปกรองอีกรอบหนึ่งนะคะ นี่ เฮาได้แป้งมาแล้วนะคะ นี่ ประมาณนี้ ถ้าว่าใครที่ชอบหวานกว่านี้นะคะ เฮาแตะเบิ่งแล้วเฮาชิมดูความหวานนะคะ ถ้าเฮาบ่พอความหวาน เฮาก็เพิ่มน้ำตาลเข้าไปอีกครึ่งกระป๋องก็ได้ แต่ว่าอย่าหวานเกินเด้อพี่น้อง อันนี้เราก็มากรองค่ะพี่น้อง ใส่ตะแกรงกรองนะคะ ระวังนะคะ ตะแกรงต้องให้เอาตะแกรงใหม่ที่แบบว่า เวลาเฮาเฮ็ดอาหารคาวกับตะแกรงคาว อาหารหวานกับตะแกรงสำหรับของหวานเด้อจ้ะ เดี๋ยวมันมีของคาวลงไปในนั้น <laughs> เดี๋ยวมีกลิ่นปลาร้าเข้าไปแล้วบ่โอเคเด้อจ้ะ เสร็จแล้วเฮาก็เห็นไหมคะ นี่ สลายแป้งให้มันได้โอเคทุกอย่าง นี่เห็นไหมคะ สลายแป้งแล้วเราก็จะมาแบ่งเป็นสองส่วนนะคะ เฮาก็จะแบ่งเป็นสองส่วนนะจ๊ะพี่น้อง เสร็จแล้วก็ เตรียมตั้งน้ำในลังถึงนะคะ น้ำต้องใส่เยอะๆ เพราะว่าเราจะนึ่งนานไปหน่อยนะคะ แล้วก็เอาอันน่ะพิมพ์ลงไป เอาไปนึ่งให้มันร้อนก่อนนะคะ พอพิมพ์ร้อนเรียบร้อยแล้วเราก็จะหยอดชั้นที่หนึ่งนะคะ นั่นแหละจ้ะ ตอนนี้อย่าพึ่งค่ะ ตอนนี้ยังไม่ร้อนนะคะ พิมพ์นะจ๊ะ เฮาก็จะแบ่งเป็นสองส่วนจ้ะ ส่วนหนึ่งเฮาก็จะใส่สีแดงเนาะจ้ะพี่น้อง นั่นแหละจ้ะ นะคะ นี่ ในขณะนี้รังถึงก็เดินทางแล้วนะคะ พิมพ์เฮาก็กำลังอยู่ในความร้อน <laughs> ติดเตาเรียบร้อยนะจ๊ะ เพราะว่าถ้าพิมพ์บ่ฮ้อน เฮาหยอดไปมันบ่โอเคสำหรับชั้นแรก อันนี้เฮาก็เอาผงสีแดงที่ว่าปรุงอาหารนั่นเลยจ้ะ อย่าให้มันแดงมากเด้อพี่น้อง เพราะว่าเวลามันแดงหลายแล้ว เฮาเอาไปนึ่งแล้วมันจะบ่แดง มันจะดูสีไม่ค่อยโอเคนะคะ ให้มันออกเป็นสีชมพูนิดๆนะจ๊ะ อันนี้ของดาก็ยังว่ามันอยากแดงไปแล้วนะคะ นี่ คันมันแดงไปแล้วเฮาก็จะใส่ เฮาก็จะเติมน้ำกะทิอีกส่วนหนึ่งลงไปนิดนึงนะคะ นั่นแหละจ้ะ นี่ให้มันเป็นสีชมพูแบบนี้จ้ะ นะคะ นั่นแหละจ้ะ นี่สีขาว แล้วก็สีชมพู แล้วมีผ้าขาวบาง แล้วก็มีกระดาษทิชชู่ไว้ ทิชชู่นี่เฮาจะเอาไว้เช็ดน้ำที่แบบว่าหยดลงไปใส่ในอันนะพิมพ์เนาะจ้ะ อย่าให้มีน้ำเด็ดขาดนะคะ อ้าว เริ่มเลย เริ่มจากสีแดงก่อนจ้า หยอดลงไปทัพพีสองทัพพี แล้วเฮาก็เกลี่ยให้มัน เต็มอันน่ะ เต็มหน้าถาดของเฮาเนาะจ้ะ นี่นะคะ แล้วก็นึ่งประมาณ 2-3 นาทีพี่น้องนะคะ เสร็จแล้วเวลาเฮาเปิดฝามาปุ๊บ เราต้องเช็ด นี่ อันนี้สำคัญพี่น้อง เทคนิค เราต้องเช็ดฝารังถึงนะคะ อย่าให้น้ำมันหยดลงไปบนขนมเด็ดขาดนะคะ นี่ อันนี้ชั้นแรกใช่ไหมคะ เสร็จแล้วเราก็เช็ดให้มันดีๆนะคะ นี่เช็ด เสร็จแล้วเราก็จะหยอดชั้นต่อไป แล้วเฮาก็ปิดฝาอีกตามเคยพี่น้อง เป็นชั้นสองชั้นไปแบบนี้นะจ๊ะ นะคะ นี่ แห้งแบบนี้เลย นะคะ แล้วเฮาก็จะหยอดชั้นที่สองบัดนี้ แล้วแต่ว่าเฮาสิเฮ็ดจักชั้นจักชั้น เฮาก็เตรียมไปเอา สำหรับดาวันนี้จะทำหกชั้นหรือแปดชั้น แล้วแต่แป้งเฮามีเหลือหน่อยเหลือหลายจ้ะ นะคะ แล้วก็แล้วแต่พิมพ์ใหญ่พิมพ์น้อยเนาะจ้ะพี่น้อง สำหรับไอดาวันนี้ทำแพ็คน่ารักน่ารักนะคะ นี่ แต่ละชั้นเปิดขึ้นมามันจะมีนะ นี่เห็นบ่คะ อันนี้เห็นไหมคะ ต้องซับน้ำออกจาก นี่ เฮ็ดตะตะแตะแตะ บ่ให้มีน้ำติดนะจ๊ะ นะคะ นี่ ชั้นสอง ชั้นสามก็เอาไปเลยชั้นละ 3 นาทีนะคะ ก็นึ่งไปเรื่อยๆ จ้ะพี่น้อง นึ่งไปเรื่อยๆ จนกว่า อันนี้เห็นไหมคะ มีหยดน้ำอยู่ตรงนี้นะคะ เราก็ต้องเช็ดนะ มีหยดน้ำนี่เราก็ต้องเช็ด นี่เช็ดอย่างนี้นะคะ หนักนี่ต้องเฮ็ดเด้พี่น้อง แบบนี้เฮาต้องเฮ็ดเด้อจ้ะ นะคะ แบบนี้ล่ะขนมมันแบบจูบกันดี <laughs> ขนมมันต้องจูบกันดี เสร็จแล้วจะใส่ชั้นสุดท้ายเลยเด้อบัดนี้พี่น้อง ทำมารู้สึกจะหกชั้นแล้วนะคะ อันนี้เป็นชั้นที่เจ็ด จะเอาสีแดงไว้ข้างล่าง แล้วก็สีแดงไว้ข้างบนจ้ะ แต่ว่าชั้นสุดท้ายนะคะพี่น้อง ต้องนึ่ง 25 ถึง 30 นาทีรวดเดียวเด้อจ้ะ ให้มันสุกเรียบไปทุกชั้นนะจ๊ะ นี่ 30 นาทีผ่านมาเห็นไหมคะ แป้งมันจะนิ่ม นิ่ม นิ่มจนเห็นว่าหน้ามันจะเป็นแบบนี้ แล้วก็เกลี่ยหน้ามันนิดหนึ่ง เป็นอันว่าเสร็จค่ะ ขนมชั้นพี่น้อง แล้วเฮาก็เอาออกมาไปผึ่งให้มันเย็น นี่ ผึ่งให้เย็นแล้วก็ นี่ไงคะ อัดพิมพ์เอาติดดอกกุหลาบแดงนิดนึง ปลูกกุหลาบแดงไว้เพื่อเธอ เนี่ย เอาอีกแล้วนะคะ เสร็จแล้วต้องใส่อันนามีดแบบนี้ตัด พี่น้องเห็นบ่ มันเป็นหยักๆ นี่เป็นแข้ว เป็นฟัน อันนี้สำหรับตัดขนมชั้นโดยเฉพาะเด้อพี่น้อง นะคะ นี่ตัดเรียบร้อยแล้วก็แบ่งกันกิน บัดนี้ที่รักทั้งหลาย คู่รักทั้งหลายก็เอาคนละชิ้นสองชิ้นตี้เนี่ย หวานมันฉันและเธอ <laughs> นี่เห็นไหมคะพี่น้อง แยกชั้นนะคะ นี่ละจ้ะ นั่นละหวานมันฉันและเธอ เวลารักกันก็หวานมัน แต่เวลาแยกชั้นก็คือกันก็แบบว่า เวลาหมดรักกันนั่นล่ะ <laughs> นั่นแหละจ้ะพี่น้อง สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรนะคะ เอาสูตรพิเศษมาแชร์กันพี่น้อง กราบขอบพระคุณทุกการติดตามทุกกำลังใจนะคะ สำหรับแม่ใหญ่ดาไปเรื่อยๆ พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอจบเท่านี้ก่อนพี่น้อง พี่น้องไปลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ ถ้าว่าเฮ็ดบ่ได้มากินบ้านแม่ใหญ่ดา สวัสดีจ้า